ป้ตีค่ะชื่ออะไรคะมาสนัยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชีย่ยพังวะทำอาชีพอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงานยี่สีชั่วโมงครับวงก,การฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ย,ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลทโทรทีว่ที่วัดมีไวไฟป่ะวะมึงจะไปทำเยี่ยอะไรกูต้องส่งงานจากที่นี่วะเซิร์ฟเวอร์ วัดแก้วกิง่งกุฏิ 1, หนึ่งไวไฟืุนี่คุณโคตจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับหองตาก็รู้แล้วคุณ<ญ>เขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเดืยวนี้เลยนะกูขอร้องร้อนเหรอคะืึโอเคค่ะเป็นไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอเขาเป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้ครบไอ้หายาสลบช้าง สงดอาหารทะเลทั้งหมดไอ้เฮียกุ้งสมออกกำลังกาย30สนาทีพี่พี่ให้หนูสอนป่ะสี่นอนก่อนสามทุ่มหมอนอนสามทุ่มเหรอครับผมบางทีผมคิดว่าคุณก็ณกวรตีหมอเนี่ยเจอกันเดือนหน้าหวัว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอ ินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยอกหักแล้วพี่นี่พี่ทําไม่เสร็จเหรอพี่ติดหญิงมะเนี่ยช่วงเนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะไยบร้อยค่ะรู้ว่ากูชอบเขาวะ่ะ แล้วมีแฟนปะถ้าไม่มีนี่ทางการแพทยแนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ This